ทุกคนนี่คือพ่อเรานะคะ วันนี้พ่อเราจะพามาขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีตอนกิ่งค่ะ ไม้ที่พ่อเราตอนให้ทำคลิปในวันนี้คือต้นชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง มีดหรือไม่ก็คัตเตอร์ สอง ขุยมะพร้าวที่แช่ไว้หนึ่งคืน สาม ตุ้มตอนสำเร็จรูปพลาสติก ปกติคนส่วนใหญ่จะใช้ถุงพลาสติกอัดขุยมะพร้าวทำเป็นตุ้มตอน แต่วันนี้เราจะใช้ตุ้มตอนสำเร็จรูปนะคะ เพราะจะทำให้เราตอนกิ่งได้สะดวกและรากของกิ่งตอนที่สวยและที่สำคัญตุ้มตอนสำเร็จรูปสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยค่ะ วิธีทำเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป สังเกตได้ง่ายๆตรงที่เปลือกไม้จะเป็นสีน้ำตาลปนเขียว หลังจากที่เราเลือกกิ่งเสร็จแล้ว เราก็จะใช้มีดควั่นใต้ข้อตาของกิ่งพันธุ์และอีกแผลหนึ่งห่างกันหนึ่งนิ้ว หรือประมาณสองข้อมือค่ะ แล้วก็ลอกเปลือกกิ่งพันธุ์ที่เราควั่นไว้หลังจากใช้มีดขูดเยื่อเจริญพันธุ์เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงไม่ให้นำอาหารไปเลี้ยงส่วนยอดได้ และกระตุ้นการออกรากให้ไวขึ้นด้วย หลังจากนั้นนำขุยมะพร้าวที่บีบน้ำออกจนหมดแล้วอัดใส่ในตุ้มตอนสำเร็จรูปเสร็จแล้ว ก็นำขึ้นไปหุ้มบริเวณแผลที่เราควั่นไว้ให้อยู่ตรงกลางพอดี แล้วก็ประกบตุ้มตอนเข้าหากัน แล้วก็บีบให้ลงล็อก จะมีตัวล็อกอยู่บนกลางล่าง ตุ้มตอนจะล็อกกับกิ่งพันธุ์แน่นพอดีโดยที่เราไม่ต้องใช้เชือกมามัดค่ะ หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไป เมื่อกิ่งตอนมีรากเต็มที่แล้วก็สามารถตัดลงมาชำหรือปลูกได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้อะไรก็ควรที่จะมีอาหารให้กับพืชของเรากันนะคะ นี่เลยค่ะขี้หมูและขี้ไก่อัดเม็ด ใครสนใจสามารถทักมาในเพจของเราได้เลยนะคะ ชื่อเพจอยู่ใต้ล่างคลิปค่ะ อ๋อแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปค่ะ เวลาเราเลือกซื้อตุ้มตอนสำเร็จรูปนะคะ เราควรจะเลือกซื้อตุ้มตอนสำเร็จรูปที่มีสีขาวใสนะคะ เพราะจะทำให้มองเห็นรากที่งอกได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ